สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห้ามนอนหันหัว ห้ามนอนหันเท้าไปทิศไหนบ้าง คลิปนี้นะคะมาว่าด้วยเรื่องราวของทิศการนอนค่ะ ที่จะมาแนะนำว่าทิศนอนนั้นส่งผลต่อชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับความเชื่อเรื่องทิศการนอนนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ที่เชื่อว่าแต่ละทิศนั้นมีความหมายแตกต่างกัน เลยทำให้มีความเชื่อทิศห้ามนอน และทิศที่ควรนอนดังต่อไปนี้เลยค่ะ ควรนอนทิศไหนเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะคะ ทิศห้ามนอนจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละตำราค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะนิยมนอนหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออกและทิศเหนือ เพราะเชื่อว่าเป็นทิศมงคลและส่งผลดีต่อชีวิตนะคะ นอกจากนี้แล้วตามความเชื่อแบบไทยยังนิยมหันหัวเตียงไปทางทิศใต้อีกด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นทิศหันพระเศียรของพระพุทธเจ้าตอนปรินิพพานตามเรื่องเล่าในพุทธประวัติ ส่วนข้อที่ว่าห้ามหันหัวนอนไปในทิศทางไหน คนโบราณมักจะห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เพราะเชื่อว่าเป็นทิศของคนตาย หากนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกจะทำให้เจ็บป่วย ถูกผีหลอกและผีอำได้ง่าย อีกทั้งยังมีคำพูดที่ว่าโยมบาลจะมาดึงวิญญาณเราไป แต่ทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อที่คนไทยโบราณบอกกล่าวกันมา ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อในทางฮวงจุ้ยดังต่อไปนี้เลยค่ะ ห้ามหันหัวนอนไปในทางห้องน้ำนะคะ เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพไม่ดี เจอแต่อุปสรรคในชีวิต โดนนินทาใส่ร้าย และชีวิตเต็มไปด้วยความยุ่งยาก ทางนี้ความเชื่อดังกล่าวอาจเป็นเพราะว่าห้องน้ำมักมีความชื้น การที่ห้องนอนติดกับห้องน้ำอาจทำให้ห้องนอนมีเชื้อราได้ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ถัดมาคือห้ามหันหัวนอนไปทางผนังร้าว เชื่อว่าผู้อยู่อาศัยในบ้านจะเกิดปัญหาความขัดแย้ง ส่วนคู่สามีภรรยาก็จะทะเลาะและหย่าร้างกันในที่สุด ความสัมพันธ์ร้าวฉาน ซึ่งแน่นอนว่าความเชื่อเช่นนี้เป็นกุศโลบาย ไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย ควรเร่งซ่อมแซมรอยผนังร้าว เพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ ถัดมาคือห้ามหันหัวนอนไปทางห้องครัวนะคะ เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพย่ำแย่ การงานไม่เจริญก้าวหน้า ไม่มีโชคลาภ ทางนี้การห้ามไม่ให้หันหัวนอนไปทางห้องครัว ก็เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นอาหาร หรือกลิ่นจากการปรุงอาหารเข้ามาในห้องนอน ซึ่งอาจรบกวนการนอนได้ค่ะ เวลานอนนั้นห้ามหันเท้าไปทางไหน มาพูดถึงความเชื่อการนอนเกี่ยวกับการหันเท้าไปในทิศต่างๆของคนไทยนะคะ อาจจะไม่ได้เข้มงวดมากนัก แต่สำหรับสิ่งที่เป็นข้อห้ามเลยก็คือ ห้ามนอนเท้าออกหน้าบ้าน ซึ่งหมายถึงการห้ามนอนหันปลายเท้าไปทางหน้าบ้าน หรือว่านอนให้ปลายเท้าโผล่ออกมาหน้าประตูใหญ่ของบ้าน เพราะถือว่าเป็นลักษณะการนอนของคนตาย และเป็นทิศที่วิญญาณจะออกจากบ้านนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักฮวงจุ้ยว่าห้ามนอนตรงไหนกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยที่ห้ามก็คือห้ามนอนใต้คานบ้านค่ะ ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะคะ ทำให้รู้สึกอึดอัด พักผ่อนไม่เพียงพอ และก็ต้องแบกรับภาระปัญหาหลายอย่างในชีวิต เพราะว่าคานเป็นสิ่งที่แบกรับโครงสร้างต่างๆของบ้านค่ะ ถัดมาคือห้ามนอนหน้าประตูห้องนอน เพราะว่าประตูถือเป็นจุดที่มีพลังไหลเวียน หากตั้งเตียงติดประตู เมื่อเปิดประตู พลังงานต่างๆก็จะไหลเข้ามาปะทะโดยตรง เชื่อว่าจะทำให้นอนหลับไม่สนิท บรรยากาศในห้องไม่นิ่งสงบนั่นเองค่ะ ถัดมาคือห้ามนอนหน้ากระจกบานใหญ่ การนอนตรงหน้ากระจกเชื่อว่าจะทำให้ร่างกาย พบเจอแต่พลังงานด้านลบตลอดทั้งคืน ส่งผลให้นอนหลับพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ค่ะ อีกหนึ่งข้อคือห้ามนอนติดกับห้องน้ำนะคะ เชื่อว่าผู้นอนจะเจ็บป่วยง่าย สุขภาพไม่แข็งแรง และเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่เป็นมงคลต่อคนทำธุรกิจค้าขายต่างๆด้วยค่ะ สำหรับใครก็ตามที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นห้ามนอนทิศไหนนะคะ ความเชื่อเรื่องห้ามนอนทิศไหนในแต่ละศาสนาและวัฒนธรรมก็จะมีความแตกต่างกันไปค่ะ โดยเฉพาะชาวมุสลิมหรือใครที่นับถือศาสนาอิสลาม จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับทิศกิบลัตหรือทิศละหมาด ที่หันไปทางเมืองมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย จึงห้ามไม่ให้นอนชี้เท้าไปทางทิศดังกล่าวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเรื่องราวของทิศที่ห้ามหันหัวไปหาหรือว่าหันเท้าไปตอนเวลานอนนะคะ เชื่อว่าให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ได้อย่างง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ